เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 340 โน้มน้าวพี่สามเจ้า เย่ชูหัวเราะพรืดกระต่ายแบรนด์ตระกูลเจ้าทำไมชื่อนี้ฟังดูตลกจังคะ จะไปสนใจว่าตลกหรือไม่ตลกทำไมกันล่ะครับหาเงินได้ก็พอแล้วชุดหนึ่งตัวของพี่สะใภ้สามคุณยังได้เงินตั้งหลายร้อยหยวนมากไปถึงหลักพันหยวนเลยกระต่ายกับหมูของผมก็ต้องขึ้นราคาให้สูงขึ้นหน่อยเจ้าเหวินเทามีดวงตาเป็นประกายภรรยาคุณรู้ไหมแค่ผมนึกก็ถึงเรื่องพวกนี้ก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษแล้วพี่สะใภ้สามของคุณนี่มีความสามารถจริงๆเสื้อผ้าหนึ่งตัวที่มีราคาแค่ไม่กี่หยวนแต่กลับขายได้ถึงหลักร้อยหลักพันทำไมกระต่ายของผมจะทำไม่ได้ล่ะคุณว่าจริงไหม เย่ชูชูถึงกับตกใจคุณจะขายกระต่ายถึงหลักร้อยหยวนเลยเหรอคะเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง ไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วแพงกว่าตอนนี้สัก 2-3 เท่าก็พอแล้วเจ้าเหวินเทากล่าว แพงกว่า 2-3 เท่าก็ไม่ใช่น้อยๆนะเย่ชูชูเกิดความสงสัย ก็ต้องได้อยู่แล้วพี่สะใภ้สามของคุณบอกว่าทุกอย่างสามารถโฆษณาเกินจริงได้ทั้งนั้นถึงเวลานั้นพวกเราโฆษณาเกินจริงสักหน่อยก็เรียบร้อยแล้วเจ้าเหวินเทาพูดต่ออีกอย่างนะโรงเต้าหู้ของพี่สามก็ย้ายไปแล้วถึงอยู่ห่างจากที่เลี้ยงกระต่ายทางฝั่งนั้นแต่ระยะห่างก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีให้ห่างอีกหน่อยดีกว่าผมจะทำให้ดีๆทำให้คนที่มาซื้อเต้าหู้รู้สึกว่าคำนั้นเรียกว่าอะไรนะภูมิทัศน์ที่งดงามดุจภาพวาดใช้คำนี้แหละ คำพูดนี้กลับย้ำเตือนเย่ชู ไต่ถามโรงเตี๊ยมอยู่หนใดเด็กเลี้ยงวัวชี้ไกลถึงซิ่งฮวา1เย่ชูจินตนาการถึงฉากนั้นฉันคิดว่าถ้าคุณทำแบบนี้มันคงสวยงามมากเลยค่ะ เจ้าเหวินเทาได้ยินบทกวีนี้ก็พยักหน้าติดต่อกันภรรยาคุณอย่าพูดเลยที่นี่สวยมากจริงๆนั่นแหละ เย่ชูชูยิ้มคุณบอกว่าจะปลูกไม้ผลด้วยไม่ใช่เหรอถึงเวลานั้นก็ตั้งโรงเต้าหู้ของพี่สามไว้ที่ไหนสักแห่งในสวนผลไม้ก็ได้นะแบบนี้กลิ่นหอมๆของเต้าหู้ก็จะได้ผสมกับกลิ่นหอมของดอกไม้และผลไม้ดีมากเลยนะ เจ้าเหวินเทาถึงกับตบหน้าขาภรรยาพูดได้ดีมากพวกเราทำตามนี้แหละ จู่ๆเย่ชูก็นึกถึงตอนที่เธอและองค์ชายเคยอยู่ในสวนด้วยกันก็เกิดความตื่นเต้นขึ้นมาในทันที เหวินเทาเดี๋ยวฉันออกแบบให้ค่ะเย่ชูชูพูดอย่างไม่สงสัย เจ้าเหวินเทาแย้มยิ้มอย่าว่าแต่ภรรยาออกแบบได้เลยต่อให้ออกแบบได้เขาก็ยกสองมือสองขาเพื่อสนับสนุนเธออยู่แล้ว ได้สิภรรยาคุณออกแบบเสื้อผ้าดีขนาดนั้นก็ต้องออกแบบฟาร์มกระต่ายของพวกเราได้ดีอยู่แล้วเจ้าเหวินเทาไม่ได้สงสัยเลยว่าการออกแบบเสื้อผ้าและออกแบบภูเขานั้นแตกต่างกัน อย่าเรียกฟาร์มกระต่ายเลยค่ะให้เรียกว่าสวนชั้นยอดเถอะเย่ชูชูกล่าว ได้เลยภรรยาบอกให้เรียกอะไรก็เรียกแบบนั้นแหละเจ้าเหวินเทาตอบกลับโดยไม่หยุดคิด โรงเต้าหู้ของพี่สามต้องสร้างให้ดูดีสักหน่อยแต่งแบบโบราณถึงจะเข้ากับสวนชั้นยอดของพวกเราเย่ชูพูดถึงความต้องการอีกครั้ง เรื่องนี้ไม่ยากพรุ่งนี้ผมจะไปคุยกับพี่สามเองภรรยาคุณออกแบบให้สบายใจได้เลยเจ้าเหวินเทากล่าว เย่ชูรู้สึกมีความสุขเธอพิงตัวเข้ามาพลางกล่าวแล้วก็ห้ามบอกว่าฉันออกแบบนะคะให้บอกว่าคุณเป็นคนออกแบบ เจ้าเหวินเทาหันมาหอมเธอและบีบจมูกเบาๆผมไม่อยากให้คนอื่นรู้หรอกว่าภรรยาของผมทำเรื่องนี้ได้ เย่ชูชูยิ้มด้วยความพึงพอใจอันที่จริงเธอไม่อยากให้คนอื่นรู้เพราะไม่อยากถูกรบกวนเธอแค่อยากใช้ชีวิตของตัวเองอย่างสงบสุขได้ใช้ชีวิตกับองค์ชายในตอนนี้ของเธอ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นเจ้าเหวินเทาเดินทางไปหาพี่สามเจ้าเพื่อคุยเรื่องโรงเต้าหู้ส่วนเย่ชูอยู่บ้านลงมือวาดภาพสวนที่อยู่ในความทรงจำของเธอ พี่สามเจ้ากำลังกินอาหารเช้ามีโจ๊กข้าวฟ่างแผ่นแป้งข้าวโพดจี่และอาหารที่นานๆทีจะได้กินอย่างมันฝรั่งตุ๋นกับผักกาดขาว น้องหกมาแล้วรีบเข้ามาสิกินข้าวหรือยังถ้ายังไม่กินก็กินสักหน่อยนะพี่สะใภ้สามเจ้าพูดด้วยความกระตือรือร้น พี่สะใภ้สามผมกินข้าวมาแล้วพี่สามหลักครับเจ้าเหวินเทาพูดขณะเดินเข้ามาด้านใน กำลังกินข้าวอยู่เลยพี่สะใภ้สามเจ้านำเขาเข้ามาในห้อง พี่สามเจ้ากำลังนั่งขัดสมาธิมือถือถ้วยกินโจ๊กอยู่ตอนที่เห็นเจ้าเหวินเทาก็เรียกทักทายชวนให้ขึ้นมานั่งบนเตียงเตา ฉันไม่ขึ้นแล้วพี่สะใภ้สามรีบกินข้าวเถอะเจ้าเหวินเทานั่งลงบนเก้าอี้ยาวที่ตั้งอยู่ที่พื้น หมาต้านกินเสร็จแล้ว จึงกระโดดลงมาจากเตียงย้ายมายืนตรงหน้าเจ้าเหวินเทากล่าวว่าอาเล็กการบ้านของผมได้5 คะแนนด้วยแหละ จริงเหรอไอเด็กคนนี้นี่มันเก่งจริงๆเจ้าเหวินเทาขยี้หัวของเขาแรงๆถ้าสอบหลัดจะสอบได้100 คะแนนเต็มไหม หมาต้านแอบลำบากใจเรื่องนี้ก็ไม่แน่ ฮ่าฮ่างั้นเธอต้องขยันนะถ้าสอบปลายภาคครั้งนี้เธอได้100 คะแนนเต็มอาเล็กจะให้ของขวัญ1 ชิ้นเจ้าเหวินเทาพูดอย่างกล้าหาญ พี่สามเจ้ารีบพูดไอ้หนูเพื่อของขวัญจากอาเล็กแล้วต้องตั้งใจสอบนะ หมาต้านกลับพูดว่าอาเล็กครั้งก่อนอาเล็กพูดว่าถ้าผมได้5 คะแนนอาเล็กจะซื้อของอร่อยให้กินอาเล็กพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้นนะ พี่สะใภ้สามเจ้ารีบพูดหมาต้านทำไมทำตัวไม่ได้เรื่องแบบนี้โตขนาดไหนแล้วยังจะขอของกินจากอาเล็กอีก แต่อาเล็กตกปากรับคำแล้วนะหมาต้านแย้ง ใช่อาตกปากรับคำแล้วเจ้าเหวินเทายอมรับว่ามาสิ เธออยากกินอะไร หมาต้านดวงตาเป็นประกายผมอยากกินอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยใช่ไหม ได้สิเธอว่ามาสิว่าอยากกินอะไรเจ้าเหวินเทาพูดอย่างใจกว้าง ผมอยากกินปลาหมาต้านรีบพูดปลาตัวใหญ่ๆน่า ได้เดี๋ยวตอนค่ำเธอไปเอาปลาที่บ้านอาบอกให้พ่อเธอเอาเต้าหู้กลับมา2 ก้อนด้วยนะจะได้เอามาทำรวมกับปลานึ่งหม้อใหญ่พวกเธอจะได้กินกันทั้งบ้านเลยเจ้าเหวินเทาตอบ หมาต้านกระโดดด้วยความดีใจอาเล็กดีจริงๆเลย ไอเด็กบ้าแค่ซื้อปลาให้กินก็บอกว่าดีแล้วรีบไปเรียนได้แล้วเจ้าเหวินเทาตบก้นเขา อาเล็กปลาตัวนี้ไม่ถือเป็นของขวัญสอบปลายภาคของผมนะหมาต้านพูดเน้นย้ำถ้าสอบปลายภาคผมได้100 คะแนนเต็มอาเล็กต้องซื้อของขวัญชิ้นอื่นให้ผมด้วยนะ เจ้าเหวินเทามีความสุขได้ขอแค่เธอสอบได้100 คะแนนเต็มก็พอแล้ว หมาต้านกระโดดดีดตัวและวิ่งออกไปอย่างมีความสุข เอ้ยหยากินเสร็จแล้วก็เดินมาทักทายเจ้าเหวินเทาด้วยท่าทางอึกอักอักเจ้าเหวินเทากล่าวว่าเธอก็เหมือนกันตั้งใจเรียนนะถ้าสอบปลายภาคได้คะแนนเต็มอาเล็กจะให้ของขวัญเธอด้วย เอ้ยหยามีความสุขขอบคุณค่ะอาเล็กพูดจบเธอก็เดินออกไป พี่สะใภ้สามเจ้าแอบรู้สึกไม่ดีเด็กสองคนนี้ทำตัวไม่ได้เรื่องเกินไปแล้วโตขนาดนี้ยังอยากได้ของกินอีก เจ้าเหวินเทากล่าวพี่สะใภ้สามอย่าพูดแบบนี้สินี่เป็นการให้กำลังใจพวกเขาเพื่อให้ตั้งใจเรียนถ้าสอบได้คะแนนเต็มขึ้นมาจริงๆให้ของขวัญอะไรก็คุ้มค่าทั้งนั้นแหละ เจ้าหกพูดถูกเด็กพวกนี้ต้องให้กำลังใจพี่สามเจ้าพูด พี่สะใภ้สามเจ้ากลอกตาใส่เขารู้จักแต่จะพูดให้ฟังดูดียังมีหน้ามาบอกว่าต้องให้กำลังใจแล้วทำไมฉันถึงไม่เคยเห็นคุณให้กำลังใจลูกเลยล่ะ เจ้าหกนายมาหาฉันมีธุระอะไรเหรอพี่สามเจ้าถาม เจ้าเหวินเทามีเรื่องนิดหน่อยพี่สามโรงเต้าหู้ของพี่คิดไว้หรือยังว่าจะสร้างยังไงถ้าสร้างบ้านธรรมดาธรรมดาแบบนั้นไม่ได้นะพวกเราต้องสร้างให้สวยหน่อย พี่สามเจ้าชะงักโรงเต้าหู้ต้องสร้างให้สวยหน่อยสวยยังไงล่ะ พี่สะใภ้สามเจ้าก็ไม่เข้าใจก็เป็นบ้านธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เหรอ สวยอย่างไรเจ้าเหวินเทาก็ไม่รู้เช่นกันเพราะเขาไม่รู้ว่าภรรยาออกแบบไว้แบบไหนจึงพูดว่าพี่สามประมาณไว้ที่เท่าไรถ้าพี่เชื่อผมเดี๋ยวผมช่วยพี่จัดการให้ พี่สามเจ้ารีบพูดเชื่อไม่ได้หรอกนายสร้างบ้านใช้เงินโหดจะตายไปฉันไม่มีปัญญาจ่ายหรอกถ้านายออกเงินก็ว่าไปอย่าง เจ้าเหวินเทาถึงกับหมดคำพูดพี่สามคนนี้คงมีจิตใจเอารัดเอาเปรียบเข้ากระดูกดำไปแล้วพี่สามผมก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่ประมาณไว้เท่าไรผมก็จะช่วยสร้างให้ตามงบของพี่นั่นแหละ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ